มีชีสหลายประเภทมาก ทั้งชีสผง ชีสแท่ง ชีสเหลือง เยอะมาก อย่างชีสผงอันนี้ 317 LEK หาร 3 นะ เอาทุกอย่างหาร 3 เป็นราคาไทย อันนี้ 988 เลือกไม่ถูกเลยว่ะ
เสร็จเลย
เมื่อกี้เราวางของไปเสร็จปุ๊บแล้วก็กดตามเบอร์
ออกเลย
กดตามเบอร์แล้วมันก็ออกมาเลย ไม่มีถามเลยนะ เอาไหมอะไรอย่างงี้
เลยเสร็จมันเลย
จะเอาอยู่แล้ว จะเอาอยู่แล้ว
<laughs>
นี่ไงมันจะมีเบอร์อยู่ แล้วก็ไปกดตัวเลขตามเบอร์ตรงนี้
แสดงว่า
แล้วก็พอกดเบอร์ปุ๊บมันก็สติกเกอร์ก็ออกมาเลย
เขาจำกัดขายไว้แค่ 100 อย่าง
เฮ้ยเขาจะชั่งบ้างเกะกะ
โอ้
เอาพริกเขียวดีกว่าเนอะ ถูกกว่า <laughs> ก็เนี่ยอยากลองไงว่ามันเผ็ดไหม <laughs> เฮ้ยแต่มันถูกมากเลยนะ เออเห็นที่ตุรกีอ่ะเขาเอาพริกมาใส่โยเกิร์ตด้วยล่ะ หุยดูมะเขือเทศดิ โดมาเท่เนี่ย มะเขือเทศใหญ่มากอ่ะ นี่คือมะเขือเทศลูก
อืมก็โรบาเต้เหมือนกัน
โดมาเท่แบบซีดไงเนี่ยอันนี้เหมือนมะเขือเทศสีดา อันนี้เหมือนมะเขือเทศท้อ
อ๋อ
เดี๋ยวนะเขาตัดต่อพันธุกรรมเปล่าวะ มันใหญ่มากอ่ะ เนี่ย
เออ
เราซื้อแค่3ลูกเขาก็ไม่ว่าใช่ไหม นี่นะ นี่เราดูเบอร์54นะ มะเขือเทศ17นะ อ้าว มีคนกดให้วะ54อ๋อ หรือว่าปกติเขาก็ให้เขากดอยู่แล้ว
ตรงนั้นมั้ง
เราดันมากดเอง
พี่ก็ไม่รู้ Thank you
ได้แล้ว มะเขือเทศ122พริกแค่41เองอ่ะ10กว่าบาทเองอ่ะ เขางงมั้งว่าเราซื้อพริกแค่นี้เหรอ ดูไวน์นะ อันนี้คือไวน์หมดเลยนะ เป็นกล่องๆเนี่ย เขาขายยังกับกล่องนมหรือน้ำผลไม้เลยนะ 3กล่อง399ถ้าเป็นลิตร 1 ลิตรก็459เล็ก เป็นขวด 1.5 ลิตร 1,090 เล็ก แล้วก็ดูอันนี้นะ ดูตลกมากเลยเอา 5 ลิตรอ่ะ เป็นกล่องอ่ะ
โอ้
1,549 นะเป็นกล่อง แล้วดูอันนี้นะ เขาขายยังกับเป็นเหมือนเป็นน้ำเลยนะ 11% นะ 1,250 ยังไม่พอค่ะนายท่านค่ะ ยังไม่พอค่ะ นี่เป็นเก็บขวดแก้วเลยค่ะ <laughs> เฮ้ยจะตก 5 ลิตรเหมือนกันนะ นี่เนี่ยเขาเขียน5 ลิตร อันนี้3 ลิตร อันนี้5 ลิตร 1,549 อันนี้ 2,450 หาร3เอานะ product มาจากอิตาลี แสดงว่าถ้าเราไปอิตาลีเราจะต้องได้เห็นไวน์แบบนี้ถูกๆกว่านี้ใช่ไหม เพราะว่าเคยซื้อที่เยอรมันอะขวดลิตรอะแค่1 หรือ 2 ยูโรก็ประมาณ50กว่าบาทถึง80 บาท คือเป็นไวน์ที่ถูกมากอะที่เยอรมันอะแต่ที่นี่ราคาไม่ค่อยถูกมากเท่าไหร่ อันนี้ body care ทาตัว 289 เล็กก็ประมาณ90 กว่าบาท อันนี้ถูกสุดเป็นของเลียนแบบไหม แต่แพงกว่านิดเดียวเองก็เอาอันนี้แล้วกันเนาะ อุ้ยแต่อันนี้เยอะกว่าว่ะ เยอะกว่าแต่แพงกว่าเยอะเลย อยากจะให้ดูครีมทาตัวอันนี้นะ เป็น chili gel คืออะไรทาผมหรือเปล่า
อันนั้นเป็นรูปม้า
ฮะ
เออทำไมมันเบานักล่ะ
ทาผมหรือเปล่า เนี่ย มันทา ตัวหรือทาผมวะ
Nivea cream make your skin soft and supple
เอาก็จะ
เนี่ย GR ไอ GB เนี่ย
skin นะดิ skin เหรอ แล้วทาแล้วมันจะแสบๆไหมมันคล้ายๆแบบยาหม่องอะไรอย่างงี้เปล่า
<laughs> เออเนี่ยอะไรเนี่ย
อ๋อ ทาเท้าเหรอ อ๋อ พวกนี้คือทาเท้าใช่ไหม จริงๆเขาให้ใส่หน้ากากนะ แต่ขนาดพนักงานยังไม่ใส่เลย มีขายหน้ากากเป็นชิ้นๆวางอยู่ตรงเคาน์เตอร์ อันนี้เขาเขียนว่าให้เชิญหยิบมาสฟรีค่ะเนี่ยแมสค่ะ อันนี้อยู่ในร้าน Spar นะ คือซุปเปอร์มาร์เก็ต Spar คนที่เป็นคนขายอ่ะแคชเชียร์ยังไม่ใส่หน้ากากเลยอ่ะ ที่จัดของอยู่อะ เขาก็ไม่ใส่นะ คนคิดเงินก็ไม่ใส่นะ อันนี้เขาเขียนว่าไทยเคอรี่ มันทำมาจากอะไรอ่ะ
นี่มีบอก bamboo paprika coconut
229 เล็ก เท่าไหร่อ่ะ
75 บาท
อ๋อ 75 บาทเหรอ มื้อเย็นวันนี้ที่เห็นเป็นแบบนี้ไม่ใช่ เปรี้ยวหวานนะ ก็มีไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่จีขอเรียกว่าเป็นไส้กรอกแอลเบเนียแล้วกัน นี่ไส้กรอกแบบนี้ จริงๆเขาต้องเอามาทอดกับน้ำมันนะ แต่ ไม่อยากซื้อน้ำมันไง ก็เลยเอามาต้มเอา เป็นแบบนี้ ถูกมากเลยอ่ะ แพ็คละ60 บาทประมาณ โดยประมาณ ใส่พวกผักรวม ผักรวมก็จะเป็นแบบนี้ ผักรวม 30 กว่าบาท ใส่มาประมาณครึ่งหนึ่งมั้ง แล้วก็ มะกอก นี่ลูกมะกอก ลูกมะกอกคืออันนี้ ขวดหนึ่งก็ประมาณ100กว่าเล็กอ่ะ ก็30 กว่าบาทเนาะ แล้วก็ซอสอันนี้ใช้มาหลายมื้อแล้วยังไม่หมดสักที จะต้องมีพวกซอสติดบ้านไว้เสมอ เพราะว่ามันจะได้แบบกินได้ <laughs> ถ้ามันมีแต่พวกเนื้อเนื้อผักๆมันก็ไม่อร่อยใช่ไหม แล้วก็ซื้อทวิตเตอร์มา KFC เอามาอุ่น อันนี้ชิ้นละ 320 เล็กก็ประมาณ100นิดๆ100 บาท นิดๆ
อันนี้มากินกับไอ้นี่อ่ะ
นี่ ข้าวเกรียบว่าว นี่
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยกินทีละคำก็ได้
อืม
เป็นไง
อร่อยคุณคุณ
ข้าวเกรียบรสชาติยังไง
จืด
อืม
เหมือน
แล้วไส้กรอก
กรอบกรอบจืดๆกรอบอร่อยโคตรอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาตั้งแต่มาที่นี่
ไส้กรอก Albania นี่เป็นแบบนี้ นี
ไอ้ตั้ง่แต่มาที่ยุโรป
ทวิตเตอร์
ไปซื้อเพราะว่าจะแตกแบงค์มีแบงค์5,000
ผักให้น้อยมากเลยอ่ะ มันเหมือนกับที่ไทยไหม ทำไมชอบกินคำใหญ่
อืม เออ
เหมือนที่ไทยไหม
อร่อยก็ คือตัวแป้งกับตัวไก่อะเหมือนแต่ว่าตัวซอสเนี่ยเหมือนของไทยมันจะรสจัดกว่า
อ๋อ แป้งนี้ที่ซื้อมาเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเห็นคนที่เขาเดินออกจากร้านอ่ะ ร้านขายของชำอ่ะ ร้านขายของชำที่นี่เยอะมากเลยนะ ก็เลยหุยน่ากินดี ลองเอามากินดูบ้างสิ ข้าวเกรียบว่าว เรียกเองนะ ไม่รู้เขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่า เอาแค่ข้าวเกรียบก่อนแล้วกันนะ <laughs> กินลำบาก มันก็คือข้าวเกรียบอะเนาะ มันก็จะแบบจืด จืดอ่ะ อันนี้ ไส้กรอกที่เขาเอาไปทอดแต่ว่าจี้ไม่ได้ทอด ไม่มีน้ำมัน อร่อยมาก ไส้กรอกบ้าเลยว่าอร่อยชิบเป่ง อร่อยทุกอย่าง อันนี้ทวิตเตอร์ ทำไมรสชาติ จืดสนิท <laughs> แต่อร่อยนะ แต่ปกติเคยกินอันเนี้ยที่ไทยอ่ะ มันจะเป็นซอสแบบ จัดจ้านอ่ะ อันนี้แบบ เฉยๆ แต่เนื้อไก่มันอร่อยอยู่แล้ว ฉากต่อไปก็จะเป็นของหวาน เคยกินอยู่ที่ตุรกี ที่นี่จะเป็นอย่างไร อุ้ย แกะไม่ออกเลย อุ้ย ปื๊บ โอ้ย มีกี่อันเนี่ย มีทั้งหมด 9 ชิ้น 9 ชิ้น 280 เล็กก็ 10 บาทไหม
นะประมาณ93 บาท
<laughs> ก็ชิ้นละ 10 บาทไง
เออเออใช่
ใช่ไหม อันนี้มันเป็นน้ำผึ้งเนาะ ใช่เปล่าไม่รู้เดี๋ยวชิมก่อน ชิ้นใหญ่ไปไหม
ให้กี่ชิ้น
อร่อย กินเดียวก็พอเนาะ ชิ้นครึ่งแล้วกัน 3 วันพอดี ปกติเขากินเขาก็ต้องดมดูลักษณะท่าทางก่อนว่ามันทำมาจากอะไร
แววมันอร่อย อร่อยมาก มันคล้ายฝอยทองแต่มันไม่ใช่นะ
<laughs> เออนะแล้วคิดว่ามันเป็นน้ำผึ้งไหม
ตรงเนี้ยมันอะไรไม่รู้นะที่มันอยู่ใต้ชั้นฝอยทองเนี่ย
อืม
ก็ถูกเลย อ๋อ แต่กินไปกินมาก็คล้ายฝอยทองแต่ไม่หวานเหมือนฝอยทองนะฝอยทองชุบน้ำผึ้ง
เออเออ
ที่หวานน้อยกว่าแล้วก็ชุบน้ำผึ้ง
เอ๊ะจริงๆแล้วฝอยทองมันมาจากอาหารฝรั่งเศสไหม จำได้ว่าประวัติศาสตร์ของฝอยทองคือมาจากฝรั่งเศสนะ
อืม
แต่ที่ฝรั่งเศสไม่มีขายว่ะ
เออไม่เห็นมีเลย ไม่ค่อยมีขนมอะไรขายนอกจากเค้ก
แพงด้วย